ครับผมตอนนี้เราก็กำลังเดินมายังเรือนะครับ เป็นเรือยอชต์ลำที่คุณเอบบี้ก็ได้ดีลไว้นะครับสำหรับการที่จะต้อนรับพวกเรา เราก็จะมาปาร์ตี้กันที่ บนเรือยอชต์นะครับ ก็เป็นเรือยอชต์ ระดับ luxury เลยนะครับ เราก็จะได้ขึ้นเรือยอชต์ลำนี้ครับ ที่นี่มีเรือยอชต์เยอะแยะมากมายหลายลำเลยครับ แต่ละลำแต่ละลำนี้ก็ใหญ่โตมากๆนะครับ ตอนนี้พวกเราก็กำลังเตรียมที่จะขึ้นเรือยอชต์นะครับ เพื่อที่จะไปปาร์ตี้กันบนเรือ ใช้เวลาบนเรือที่นี่ก็ประมาณสัก 4 ชั่วโมงนะครับ ที่มารีนาบีชแห่งนี้นะครับ ก็มี เรือยอชต์เยอะแยะมากมายครับ ตอนนี้พวกเราก็เตรียมในการขึ้นเรือนะครับ ท่านสุพันธ์ครับ ตอนนี้เรา
โอ้โหกำลังจะ
เชิญครับ
ขึ้นเรือครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ Oxcash นะครับ วันนี้เป็นอะไรที่สุดยอดนะครับ ขอบคุณแอปปี้นะครับที่วันนี้ต้อนรับนะครับ เป็นวันแรกนะครับที่เรามาอยู่ดูไบนะครับ ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับ วันนี้ big surprise นะครับ ครั้งแรกก็คือนะครับ
เฟอร์รารี่
เฟอร์รารี่ยังไม่พอครับลีมูซีนนะฮะนั่งลีมูซีนกันมาแล้วต่อด้วยเฟอร์รารี่ครับต่อจากนี้ครับ
เรือยอชต์ลำนี้นะฮะ
เรากำลังไปนะฮะ
ครับผม เราตามกันขึ้นไปดูนะครับ